สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2566 ค่ะ เราก็จะมาพยากรณ์กันล่วงหน้าให้ทราบแบบนี้กันทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ เมื่อท่านผู้ฟังได้ยินได้ฟังแล้วนะคะ ก็สามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองได้เลยค่ะ และก็อยากจะขอกำลังใจนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยกดถูกใจยังไม่เคยกดติดตาม ก็กดไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสมายและทีมงานค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุม ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมว่าดวงชะตาของคุณในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 นี้จะมีเกณฑ์มีทิศทางเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ มีดาวพระศุกร์โคจรเข้าทับตัวคุณ เข้าทับลัคนาราศีเกิดของคุณเลยนะคะถือว่าได้เกณฑ์ที่ดีมากๆเลย เพราะดาวพระศุกร์เองก็ถือว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเงินทองความรักความสุขเป็นดาวศุภเคราะห์นั่นเองนะคะ และไม่พอเท่านั้น ดาวพระศุกร์หลังจากที่ทับตัวของชาวลัคนาราศีกุมหลังจากนั้นก็จะโคจรยกเข้าสู่ราศีมีน คือมาอยู่ในเรือนกระดุมพระเรือนการเงินของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นทิศทางในเรื่องของการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีกุมแล้วสมัยมองว่าทิศทางแนวโน้มมาดีแล้วนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ หรือคุณจะรู้ว่าออเดอร์มันมาและลูกค้าสั่งของเยอะขึ้น เงินเรามันก็จะมากขึ้นด้วยนะคะ การเงินจะดีขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกุม แล้วดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์โคจรมาทับตัวแบบนี้นะคะ คุณจะมีเรื่องราวที่จะได้จัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน อย่างเช่น ได้หาเงินเพิ่ม ได้หาเงินพิเศษ ได้จัดสรรปันส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน หรืออาจจะเป็นลักษณะของการมีเรื่องคิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ต้องคิดต้องวางแผนนะคะ ต้อง จัดระเบียบการเงินของตัวเองประมาณนี้ หรือมีข่าวดีว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การ support ให้การสนับสนุน มีคนทางบ้าน มีคุณพ่อคุณแม่ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลเนี่ยประมาณนี้ค่ะซึ่งแนวโน้มหรือว่าทิศทางในเรื่องของการเงินอย่างที่สมัยบอกไปนะมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีรายจ่ายเกิดขึ้นนะรายจ่ายของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ยังมีอยู่เช่นเดียวกันค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะจ่ายไปกับการเดินทางมีเกณฑ์ที่คุณจะจ่ายไปกับภาระหนี้สินเก่าๆที่คุณเคยสร้างเคยก่อไว้นะคะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมจะได้ตัดหนี้จะได้โปะหนี้นะคะซึ่งทิศทางมันมาดีทำให้หนี้คุณน้อยลงทำให้คุณเบาตัวลงอย่างเงี้ยค่ะคือ เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมจะมีการจัดสรรได้อย่างดีมีการวางแผนได้อย่างดีทีเดียวในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะในวันที่18กุมภาพันธ์ปี 2566 อย่างที่สมัยบอกไปว่าดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีมีนนะคะนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกดุมภะเรือนการเงินของคุณนั่นเองค่ะนั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีกุมคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ของใหม่มีเกณฑ์ที่จะได้ของที่ถูกใจดาวพระศุกร์เป็นดาวของเปลือกนอกเป็นดาวของกิเลสตัณหาเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามอาหารการกินของกินของใช้เครื่องอุปโภคบริโภคมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมจะได้ของสวยงามมาครอบครองได้เครื่องประดับได้ของมีค่าได้ของมีราคาเข้ามาในบ้านได้ของชิ้นใหญ่ได้เฟอร์นิเจอร์ใหม่ได้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีทางการเงินมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับคนรักแบบนี้ก็ได้พาแฟนไปทานข้าวพาครอบครัวไปเที่ยวแบบนี้ก็ได้คือมันเป็นการใช้เงินแล้วเกิดความสุขนะในมุมมองของชาวลัคนาราศีกุมก็จะเป็นแบบนี้คุณจะมีเกณฑ์เจรจาต่อรองได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ทำงานหรือว่ามีอาชีพที่ข้องเกี่ยวกับการค้าการขายหรือการโน้มน้าวจิตใจผู้คนหรือการคุยการเจรจาแบบนี้ค่ะจะมีมุมที่ดีงานใดที่เกี่ยวข้องกับการสอนการถ่ายทอดความรู้งานใดที่เกี่ยวข้องกับการออกสื่อออกหน้ากล้องงานใดที่เกี่ยวข้องกับเครื่องของสวยๆงามๆของหอมต่างๆนานาก็จะมีมุมที่ดีมากขึ้นค่ะแต่คุณก็ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายนะอย่างที่สมัยบอกไปมันก็ยังมีค่าใช้จ่ายจุกจิกเกิดขึ้นค่ะอาจจะจ่ายไปกับบุตรบริวารจ่ายไปกับหนี้สินจ่ายไปกับเรื่องของบ้านรถที่ดินต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือคนในครอบครัวนะคะดังนั้นวางแผนไว้ก่อนก็จะดีที่สุดค่ะในเรื่องของการงานกันบ้างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์นี้งานใดที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศงานใดที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาการเพิ่มทักษะเพิ่ม skill เพิ่มความสามารถงานใดที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดความรู้อย่างเงี้ยค่ะจะมีมุมที่ดีมากยิ่งขึ้นทำเงินทำทองให้คุณได้ดีทีเดียวเลยนะคะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นคือเหมือนมีวุฒิภาวะเพิ่มมากขึ้นมีความน่าเคารพมีความน่ายำเกรงมากขึ้นด้วยนะในขณะเดียวกันงานลักษณะอย่างที่สมัยได้กล่าวไปก็มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นด้วยคุณจะมีชื่อเสียงในสายงานในวงการของตัวเองคุณมีเกณฑ์ที่จะได้องค์ความรู้ใหม่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนางานพัฒนาตัวเองฝึกทักษะอะไรบางอย่างนะคะบางคนปรับจิตปรับใจ ฝึกรู้จักปล่อยวางอย่ายึดติดนะคะรู้จักผ่อนคลายความเครียดบางคนหาความรู้เพิ่มนะบางคนฝึกในเรื่องของการบริหารคนในเรื่องของการบริหารบริวารหรือลูกน้องหรือบางคนอาจจะมีการเข้าถึงศาสตร์แปลกๆศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการใช้ปากก็ยังมีมุมที่ดีนะอย่างเช่นงานพิธีกรงานสอนนะคะวิศวกรหรือแม้แต่กระทั่งการค้าการขายต่างๆนานายังมีมุมที่ดีค่ะในด้านการงานของชาวลัคนาราศีกุมจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาเกื้อกูลดวงชะตาด้วยนะคำว่าเพศตรงข้ามเนี่ยไม่อยากจะให้ยึดแค่เฉพาะคนรักคู่รักนะคะอยากจะให้มองถึงบุคคลที่ทำงานร่วมกันกับคุณแล้วเขาเป็นคนละเพศกับคุณและไม่พอเท่านั้นยังหมายถึงคนที่อยู่ตรงข้ามกับคุณเลยคนที่อยู่คนละฝ่ายคนละแผนกกับคุณเลยเขาอาจจะเข้ามาเกื้อกูลมา support หรือว่ามาให้คำแนะนำเกี่ยวกับงานของคุณก็ได้คุณขอความช่วยเหลือจากใครก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีด้วยนะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะดาวพระอาทิตย์ค่ะโคจรเข้ามาทับจุดเกิดของชาวลัคนาราศีกุมตรงนี้ถือว่าโดดเด่นเลยนะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งการเริ่มต้นเป็นดาวของพลังงานเป็นดาวศูนย์รวมจักรวาลค่ะ เมื่อโคจรมาทับจุดเกิดคุณจะมีพลังงานในการทำงานมากยิ่งขึ้นคุณจะมีความกระตือรือร้นในเรื่องของงานมากยิ่งขึ้นแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะส่งผลในเรื่องของอารมณ์เช่นเดียวกันนะทำให้คุณใจร้อนมากขึ้นหงุดหงิดมากขึ้นนะคะคิดเร็วทำเร็วใจเร็วมากยิ่งขึ้นซึ่งนั่นอาจจะนำมาซึ่งความสูญเสียหรือการตัดสินใจบางอย่างที่ผิดพลาดเพราะฉะนั้นมันมีทั้งมุมที่ดีและมีทั้งมุมที่ต้องระมัดระวังที่ดาวพระอาทิตย์เข้ามาทับตัวแบบนี้คุณต้องพยายามใช้สติใช้ปัญญาและใช้เหตุผลให้มากนะคะและมันยังส่งผลไปถึงการปะทะการทะเลาะวิวาทกับคนรอบข้างได้ด้วยแต่ในเรื่องของเป้าหมายในเรื่องของความกระตือรือร้นในเรื่องของความขยันขันแข็งเนี่ยอันนี้มาเต็มแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีกุมคุณอยากคิดอยากเริ่มอยากสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะ มองหาลู่ทางใหม่ๆจะไม่ได้ใช้ชีวิตจำเจเหมือนเดิมนะคะจะมีความมุ่งมั่นในการทำงานมากขึ้นนั่นเองค่ะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเพิ่มเติมคือเรื่องของความเครียดเพราะว่าพอคุณมุ่งมั่นหรือว่าคุณตั้งใจอะไรบางอย่างมากจนเกินไปมันจะทำให้คุณกดดันตัวเองนะคนรอบข้างอาจจะกดดันคุณร่วมด้วยก็ได้แต่สิ่งที่สำคัญเลยคือคุณกดดันตัวเองแล้วมันจะทำให้เกิดสภาวะของความเครียดนั่นเองนะคะอาจจะส่งผลต่อเรื่องสุขภาพไมเกรนปวดท้องเครียดลงกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานานะคะหรือว่ารู้สึก ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวตามมาอันนี้ก็ต้องรู้จัก balance ชีวิตด้วยนะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะให้ระมัดระวังบุตรบริวารเจ็บไข้ไม่สบายนะคนที่อ่อนกว่าคุณคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณอาจจะมีเกณฑ์ทำงานไม่ถูกใจอาจจะมีเกณฑ์ถกเถียงหรือแข่งข้อกับคุณอาจจะมีเกณฑ์ไม่สบายป่วยไข้แล้วไม่มาทำงานอาจจะมีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะในช่วงนี้ดูแปลกๆไปแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะเหมือนความคิดความเห็นมันไม่ตรงกันหรือว่าการปฏิบัติตัวของบริวารที่ปฏิบัติต่อเรามันเปลี่ยนไปนะคะมันจะเหมือนมีเซนส์มีลางสังหรณ์มีความรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจบางอย่างที่รู้สึกว่าคุณและบริวารของคุณนั้นปฏิบัติตัวไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ต้องกังวลไปนะคะเราต้องพยายามให้เครดิตลูกน้องให้เครดิตบริวารชมเขาหน่อยนะคะอย่าใช้แต่พระเดชให้ใช้พระคุณควบคู่ไปด้วยนะชมเขาหน่อยเขาทำอะไรสำเร็จให้คำชมนะเขาทำอะไรไม่ดีไม่ถูกอย่าไปเชิงกับด่าว่ากล่าวเลยเป็นการแนะนำแบบนี้ก็จะดีขึ้นนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นะดาวพระเกตเล็งลัคนาราศีเกิดด้วยนะคะในช่วงเดือนนี้ทำบุญขึ้นนะมีเกณฑ์ที่คุณจะทำคุณกับคนก็ขึ้นด้วยนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้นึกถึงสถานที่เก่าๆนึกถึงเรื่องราวเก่าๆหรือว่าได้เดินทางไปตามวัดวาอารามไปตามสถานที่โบราณเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้ของมงคลเป็นช่วงจังหวะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรอวยชัยให้กับคุณนะคะช่วงนี้หมั่นทำบุญทำทานก็จะส่งผลดีต่อดวงชะตาด้วยนะเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะถือว่ามีออร่ามีเสน่ห์มากๆจะไม่มีเสน่ห์ได้ยังไงในเมื่อดาวพระศุกร์โคจรมาทับตัวค่ะถือว่าโอ้โหใครที่โสดอยู่นะคะจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งอย่างแน่นอนหรือเป็นจังหวะที่คุณเนี่ยได้ไปแอบชอบใครบางคนมีความสุขกับการแอบชอบแอบมองมีความสุขกับการได้คุยได้จีบแบบนี้นะคือสถานะของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเริ่มแอบชอบบางคนเริ่มทักเข้าไปคุยและหรือบางคนกำลังสานสัมพันธ์กันอยู่ก็ได้นะคะซึ่งทิศทางในเรื่องของความรักเป็นไปในทิศทางที่ดีทั้งสำหรับคนโสดและทั้งสำหรับคนมีคู่ด้วยและไม่พอเท่านั้นจะมีอารมณ์ทางเพศมากขึ้นด้วยนะคืออยากใกล้ชิดกับแฟนอยากอยู่กับแฟนอยากเจอหน้าแฟนตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแฟนไปไหนเราอยากไปด้วยคือจะเป็นช่วงที่ตัวติดกับแฟนหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะที่แฟนตัวติดคุณมากๆเลยนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ